มาอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง นะครับวันก่อนนั้นโพลิสจับตำรวจที่โรงพัก ปากเกร็ดนนทบุรี มาวันนี้ตำรวจจับปลัดอำเภอพร้อมกับอส ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาครับ รวมแล้วทั้งหมดหกคนด้วยกัน เป็นเรื่องที่เฉาโชว์ทีเดียว ตอนแรกก็ปรากฏเป็นข่าวนะครับออกมาว่าคนร้ายแก๊งค้ายาเสพติด แปดเก้า คน นะครับไปบุกจับ นะครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็ชิงตัวประกันนะครับทั้งอาวุธปืน ของกลางยาเสพติด นะครับเป็นข่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าทันทีที่เกิดข่าวเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีกลิ่นทะแม่งทะแม่งตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ ว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลอยู่ เรื่องนี้นักข่าวก็ไปถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ไป นะครับจนที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้กลิ่นทะแม่งเป็นความจริงก็คือว่า ปลัดอำเภอรัตภูมิ นะครับกับอสรวมแล้วทั้งหมดหกคน ที่ถูกแก๊งยาเสพติดจับนั่นจับจริงฮะ จับจริงครับ แต่ว่าเป็นลักษณะของแก๊งยาเสพติดไม่ทราบว่านั่นคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กลุ่ม ปราบปรามยาเสพติดคิดว่าเป็นแก๊งคนร้าย เพราะในวันที่ไปจับพวกเขาเนี่ยนะ ไปจับหนึ่งในแก๊งคนร้ายเนี่ย พอจับได้แล้วพร้อมของกลางยาเสพติด นะครับแล้วก็คนร้ายหนึ่งคนเนี่ย ปรากฏว่า ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยปลัดคนนี้นะครับติดต่อไปที่แก๊งคนร้าย ผ่านช่องทางโทรศัพท์มือถือผ่านไลน์เนี่ยนะครับว่า ให้เอาเงินมาไถ่ตัว นะครับเอาเงินมาไถ่ตัวเรียกไปหนึ่งล้าน แล้วก็ยาบ้า อีกจำนวนหนึ่งยาไอซ์ด้วย ทีนี้ฝ่ายคนร้ายก็คิดว่าเป็นโจรไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่น่าจะมีพฤติกรรมทำอย่างนี้คิดว่าเป็นโจร ที่สุดแล้วโจร โจรแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆเป็นเจ้าหน้าที่แต่ทำตัวเป็นโจร วันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสนะครับท่านบอกว่าปลัดอำเภอและอาสารักษาดินแดนหรืออสชุดปฏิบัติการปราบยาเสพติดจังหวัดสงขลาหรือชุดพิฆาตไพรีหกนาย นะครับมีความผิดจริงครับตามข้อกล่าวหาการซัดทอดของผู้ต้องหายาเสพติด นะครับซึ่งได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วหลังศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับ ข้อหาหรือฐานความผิดร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันกระทำความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่ นะครับไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต อันนี้ก็สืบเนื่องจากกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดบุกชิงตัวผู้ต้องหาจากชุดปฏิบัติการปราบยาเสพติดดังกล่าว นะครับที่อำเภอรัตภูมินะครับได้อาวุธปืนไปห้ากระบอกยาบ้าอีก สองหมื่น เม็ด ต่อมาเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ก่อนให้การซัดทอดว่าฝ่ายปลัดอำเภอกับอสมีการเรียกเงินหนึ่งล้านบาทแต่ต่อรองเหลือ สามแสน หรือยาบ้าร้อยมัดหรือไอซ์สิบกิโลกรัมเพื่อแลกกับตัวผู้ต้องหา ซึ่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบ.ตร.ยืนยันพฤติกรรมของคนทั้งหกว่าเป็นไปตามคำให้การของผู้ถูกกล่าวหา แล้วก็มีหลักฐานว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีอาญากับนายธนกรสุวรรณชนะ ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้ชุดปลัดเนี่ยจับกุมได้ โดยให้นายธนกรติดต่อญาติให้นำเงินจำนวนหนึ่งล้านหรือยาบ้ารวม สองแสน เม็ดหรือไอซ์สิบกิโลกรัมมาแลกตัวครับ สำหรับคดีนี้เจ้าหน้าที่มีหลักฐานสำคัญที่พบว่าทั้งปลัดอำเภอและอสชุดนี้เรียกรับผลประโยชน์แลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหา ทั้งข้อมูลที่มีการเจรจาต่อรองผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ของผู้ต้องหาและเบอร์โทรศัพท์ของปลัดที่ใช้ติดต่อกับพูดคุยกันก่อนที่จะมีการนัดหมายแลกตัวผู้ต้องหากันในคืนที่เกิดเหตุ นะครับพนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานสอดคล้องกันว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมคดีนี้มีพฤติการเรียกรับผลประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดียาเสพติดครับ ซึ่งคดีนี้หนึ่งในแก๊งก็บอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ทำไม่กล้าทำแต่คิดว่าเป็นโจร เพราะไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ จับตัว สมาชิกไปแล้วเนี่ยจะมาเจรจาต่อรอง แลกเงินเรียกยา แลกกับการปล่อยตัว นะครับ ทีนี้พอไม่มีให้ก็วางแผน นะครับบุกชิงตัวประกันแล้วก็ได้อาวุธปืนได้รถได้ ของกลางไป นะครับที่สุดแล้วก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นมาจริงๆ ทั้งหกรายนี้ประกอบไปด้วยจ่าเอกไพรัตน์แก้วมณีคนนี้เป็นปลัดอำเภอรัตภูมิหัวหน้าชุดไพรีพิฆาต คนที่สองนายหมู่เอกเฉลิมศักดิ์ทองแจ้ง คนที่สามนายหมู่ตรีพิษณุรัตนอุไรคนที่สี่สมาชิกเอกสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี คนที่ห้าสมาชิกเลิศฤทธิ์ชัยพฤกกุลและคนที่หกสมาชิกอดิศักดิ์หวังนิอสก็เรียกสมาชิกนะ นำโดยปลัดจ่าเอกไพรัตน์แก้วมณีครับปลัดอำเภอรัตภูมิ เสียหายมากครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ นี่แหละเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง นะครับชุดจับกลุ่มยาเสพติด ไปจับได้ แล้วก็ทำผิดเสียเองครับไม่รู้ทำมาแล้วกี่ครั้งในลักษณะแบบนี้ ซึ่งพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่าคนทั้งหกจะถูกดำเนินคดีฐานความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งหน้าที่ไม่ว่าจากการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับซึ่งคดีนี้เนี่ยเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองทำการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญแต่ไม่นำส่งตัวดำเนินคดี กลับมีการเรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาและของกลางซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย นะครับ ปลัดอสจับได้พร้อมของกลางคนร้ายด้วย ไม่นำส่งของกลางไปดำเนินคดีตามกฎหมาย กลับเอาคนเอาของกลางไปต่อรองกับแก๊งที่เหลือว่าเอาเงินหนึ่งล้าน เอายายาบ้ามานะครับเอาไอซ์มาแปดกิโลมาแลก นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับโจรอาชีพเหมือนกันนะเนาะนี่คือปลัดอำเภอนะ ซึ่งถ้าใครที่ติดตามข่าวเรื่องของปลัดฝ่ายปกครองเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่วันก่อนที่คนมาขออนุญาต ใบอาวุธปืนป สามอ่ะ อันนั้นก็เรียกรับเงินเขาสองหมื่น ก็ถูกซ้อนแผนปปทก็จับกุมได้ที่ที่ทำการเลยทีเดียวเหมือนกันนี่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะแก้ปัญหาอาวุธปืนจะแก้ปัญหายาเสพติด ทั้งผบ.ตร.ปลัดกระทรวงมหาดไทยประกาศเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลเอาจริงเอาจังหลังเกิดเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู และทั้งสองหน่วยนี้สองสองหน่วยปฏิบัติทั้งฝ่ายปกครองมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศชัดทั้งคู่ก็คือ จะต้องกวาดบ้านมหาดไทยกวาดบ้านสำนักงานตำรวจเสียก่อน วันนี้เราก็เห็นว่าคนมหาดไทยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับ